น้องกับคุณยัง แต่แก่คุณแง่
หืม
กินน้ำต้องกินน้ำให้เราแซวคุณแง่
เออ โอ้ยไปเอาเหล้าขาวว่างนี่
เออ
ฮะ
เออทางกินเหล้าขาว
โอ้ย มันจะได้กินซะบ่ล่ะนี่
อืมอันนี้กินเบียร์ แล้วฉันจะต้องมาแค่อีกแค่ถอด
ข้อยบ่กินเบียร์
หากินเหล้ามั่ง
โอ้ยจะไปกินเหล้าเมาจังไดนะ หืม อ๋อนี่กินได้อยู่นี่ว่าแต่ เขาแต่พรรษาอะไรเขามา เศร้าปีละ อืม
ไปหาแม่ ช่วยให้หน่อย ถ้าจะมือเข่าค่ะ
ตายบ่ได้กินยังเนี่ย
ถ้าจะมือเข่า
อืม บ่อยากกินก็บ่กิน อยากกินก็ยังกิน
เฮ็ดแบบนั้น
บ่ได้กินซุมื้อฮะ
เฮ็ดแบบนั้น
บ่ว่าแล้วเออคุ้ม
เหมือนแล้วคือจะว่าแบบว่ากินหลาบสีนะ
ไปไสล่ะ
ใช่ รูปหลาบแดงๆอ่ะ กินแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอามาขอได้ไหม
วันนี้มาบ้านนะครับ
ไอ้ต้อมเสียละเฮ็ดให้
อีหยัง
ไอ้ต้อมเฮ็ดตอนเป็นตอนฮะ
มาบ้านก็เลย
บัก
อ่า ถือโอกาสนอนนี้เลยนะครับถือโอกาสนอนนี้ เมื่อกี้ไปปลูกกาแฟ อาราบิก้าจากบริเวณมานะครับแล้วก็ เดี๋ยวกำลังขาไก่นะครับสิกินต้มไก่กับน้องๆก็อันนี้ก็ ถือมาให้เพื่อมีน้องๆมายามครับบ่มีหยังหรอกนะครับเพราะเสียดายอันนี้ นะครับแล้วก็ มีหยังในก่อนนะสาวนี่กับข้าว
โอ้ยกระตำคนเฮ็ด
บนเฮ็ด
เพื่อเทนไข่แน่ก็เฮ็ดปวกแน่ใช่กัน
อืม อืม
หมู่บ้านทางหลายคนนี่ปุ่นน่ะเต็มตัวแบบง่ายเมื่อยังว่าไอ้ติ๋มไปข้าวเดียว
ครับ เห็ดไข่นะครับ บนเห็ดไข่ นะครับเห็ดไข่
ตำหมกทั่ว
แม่นครับ
มือนี่มีซ้ำนี่
นี่ก็ตำบักทั่วครับตำบักทั่ว นะครับ อ่า
ไม่โจยใช่
อ่าลวกน้ำไม่โจทย์เนาะ
อืม
แล้วก็แจ่วครับ
แจ่วบองแซ่บ
แจ่วนี่สมัยตะกี้นี่สมัยผมเป็นเด็กหน่อย นี่แจ่วถ้วยเดียวปลาแดกกับ บักแตงเนาะ
อืม
บักแตง
แจง
อิ่มครับบ่ได้หยังหลายนะครับ สาว อันเว้าสมัยข่อยเป็นเด็กหน่อยฟังแหน่ว่าเป็นแนวไหน
เออ
รูปรอบป่ะผู้สาว
ว่าเออ
ผู้บ่าวผู้บ่าว
อ้วน
โอ้ย อ้วนบ่
อ้วนสันจูรู
อืม อืม เดี๋ยวกินเสน่ห์พ่อครับเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จต้องกินปิ้งไก่อีกนะครับกำลังน้องกำลัง ย่างไก่ ปกติบ่กินของแรงนะครับแต่ว่ามาบ้านก็กินนะครับบ่เป็นหยังมื้อกินก็กินมื้ออดก็อดนะครับมื้อนี้บ่ได้กินข้าวเที่ยงนะครับ
จะหน่อยก็ใหญ่เดี๋ยวเว้ยอ้วนแล้วขาเป็นลันเป็นลันตัวใช้อุ้มจะอยากป๋า
หืม เป็นตะแพงบ่ แพงก็อยากอุ้มมันบ่
อืมใครเห็นก็อุ้มแหละ อุ้มบักอาบักอาตัวอุ้มใหญ่คือบักอา
อืม อืม
อารถตะกี้นะ เดินรถโดยสารบอกอาตะกี้
อืม
ใหญ่ หน้าสวย หมอสวยโมสุด
อืม
เดี๋ยวทางไหนเขาอุ้มดมเนี่ย
อืม
ง่ายกันอุ้มหมดตัว
อันนี้กินข้าวเล่นกับน้าสาวเลยนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักนี่คือ จีไก่ครับตอนนี้พี่น้องเห็นไฟข้างหลังบ่
อ้าวเขาไกล
กำลังเผาไก่ครับกำลังเผาเผาขนไก่ นะครับเราจะจีไก่กินเบาๆไปนะครับเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆทำอย่างนอน
ข้ามจากนอน ยังโมโหสินอนใส่ซ้ำตอนแรกว่าสิไปนอนรีสอร์ทเขมราช น้าสาวเขาว่ามึงไปนอนที่กูสิบอกเมียมึงว่าสั่น ก็เลยว่ากล้าครับ <laughs> ช่วงนี้ยากอ่ะ ช่วงนี้น้าสาวฮักหลานไผ่หลายกว่าฮักหลานคุณชายล่ะ แต่คือไม่ไปใช้ไปโหลด บ่อยว่า
ไปยาก
ตั้งแต่มีกันเก่าเนี่ย น้าสาวเริ่มบ่เป็นพวกละ ฝากถึงอีตันนี่ดิอีตันก็อีเหียน
ค่ะ
เกือมันอยากกินน้ำอีตันก็อีเหียน ตัน
อยากโพด
เออ
ตั้งแต่ไม่ได้ถึงแกงเห็ดแล้วไง
อืม
ควรให้ปวกเลย
แซ่บ
ทำหมักทั่วแซ่บขนาดได้ หอม อย่างที่บอกมาขอมันบ่อึด
อืม
เออ
บักเทียบ ถึงมาตา
เทียบซุก เทียบกับบ่อึด
ครับ แต่ว่าหลังๆนี่ข่อยบ่มากินคนเดียวเนี่ย
นั่นได้เขาจับ
มันอิ่มบ่มัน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 แซ่บมันกินแล้วมันหวานมันค่อยเศร้าบ่ได้อะเออ เดี๋ยวแค่นี้
เขาจับว่าไม่แห้ง
ฮะ อืม มันจกตลอดมันก็เจ้าเขาเจ้า เครื่องจานนี่คือเครื่องจาน
เอาบอกกินเชื้อเขาจับ
อันนี้มันลอย
กินกับกินเลน
อืม
หมูไข่ไผ่มันกินน้ำอัน อันมันแหมเลยกินเยอะ
อืม เดี๋ยวสิไปจีสลอดหนังอีก
มา อ่าตัวนี้
อืม
ไผ่ดีๆหน่อย
อืม
เจ้าจี้อยู่มันเนาะ
อืม
มันเสียมาไม่จือเจละกำสองกำ
บ่
กินดี
พี่น้องครับ
มาไก่อื้อมามุกก็เหมือนเสียอื้อมาให้กบตัว
ปิดปังเนาะ ปิดปังเนาะ ครับนี่ครับ เอ่อ วันที่ไข่ก็เป็นปวกตาบนะครับ ขออนุญาตคุยแห้งๆนะ
ชมก็ชมมาขอ
อันนี้เดี๋ยวเข้ามาจังจังเปิด อืม เข้ามาจังเปิดครับ
ผ่าเหลี่ยมครับ
อืม
คนแห้งมันจะแบง ผ่าเหลี่ยมแห้งเนี่ย
ใส่ไม้ตัวเดียวนะครับคุยกัน นะครับไม่ต้องใส่อีกตัวนึงเพราะว่า โอเคอยู่นะครับเบอร์เศร้านี้พิสูจน์เรา ผมก็กันเก่ากับรับแสงเนี่ยพ่อเนี่ยฮะ
ผ่าเหลี่ยมแห้ง กินนะ
พ่อเนี่ยเออพ่อหรอ
กินที่ละ
อือฮึขึ้นมา
ไปขึ้นไป
แมนไม่จะกินจีไก่ของเขาแหละ
ว่าน้ำมากินเลย เฮ็ดน้ำมาใหม่เด้อไม่น้ำเลย
ถ่ายมุมเดียวเพราะว่าใส่ขาตั้งกล่องครับ
เฮ้ยเห็นอยู่
เดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ขออนุญาตก่อนครับเดี๋ยวไป จีไก่ ซอยหนุ่มๆก่อนครับ สวัสดีครับ มีความสุขทุกท่านครับ
จะแห้งโผล่ได้แบบ